อะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ ก็แค่มารับอันนี้ว่าจะได้อะไรแค่นั้นเอง เอ๊ะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่สนุก เออ จริงดิ จริงดิ เอ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์คาดหวังสูง นี่แหละครับทุกคน คาดหวังสูงก็เป็นแบบนี้แหละ ก็จะได้ของที่ไม่ค่อย เออ ว่าแต่ว่ามันช่วย ขออนุญาตดูนะครับทุกคนไหนขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตดู ทุกๆสี่นาทียี่สิบเฟนยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะติดฟอร์เซนอะ น่าจะต้องฟังไม่ไหวแน่เลยไม่เป็นไรทุกคน ผมมีโลลิปอปหยอกหยอก เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมสุ่มแจกแล้วกัน นี่ครับผม ตัวนี้เลย สุ่มแจกครับ ตามนั้น โอเค จบ